เออ มีมาหลายแท้
แดดออกมา เฮาสิได้ลี้ได้
สิเก็บเบิดนี่ พุ้นน่ะ สิเก็บเบิด พุ้นน่ะ ย่อยยำยางอยู่ โพดแท้ มึงไง ปาด มึง พุ้นน่ะ มันเอามาติดไว้ ผู้ใดละเอาอิหยังมาติดมาห้อยไว้นี่ เออ นะ ลากดินอยู่กับปันนี่ โพดดอก นี่พุ้นน่ะ ปวดตัวอยู่ มีหน่วยสุกบ่วะ เบิ่งอยู่ล่ะพี่น้อง ก็โพด
มีรถถ่ายกล้อง หลบไม่ทันเลย
เออ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ